บนเวทีปราศรัยใหญ่ครั้งสุดท้ายก่อนเลือกตั้ง มีประโยคหนึ่งของคุณอนุทินชาญวีรกูลที่ประกาศไว้แล้วมันติดหูมากเลยนะคะ ประเทศไทยไม่ใช่ที่ลองของแล้วก็เลือกภูมิใจไทย ประเทศไทยไม่ต้องเสี่ยง
ครับ เป็นการวางตำแหน่งตัวเองที่ชัดเจนมากเลยนะ ว่าเป็นทีมมืออาชีพ คือต้องไม่มาเรียนรู้งาน ไม่ใช่หน้าใหม่ พร้อมเข้ามาจัดการวิกฤตได้ทันทีเลย
ใช่ค่ะ ซึ่งก็ทำให้เราต้องมาเจาะลึกกันวันนี้ว่าเบื้องหลังคำประกาศที่ว่าไม่ต้องเสี่ยงเนี่ยพรรคภูมิใจไทยเขาวางวิสัยทัศน์เรื่องการกู้วิกฤตเศรษฐกิจไว้อย่างไร และที่สำคัญกว่านั้นคือจุดยืนนโยบายต่างประเทศที่เอ่อแข็งกร้าวมาก โดยเฉพาะคำมั่นว่าจะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ทันทีถ้าได้เป็นรัฐบาล
ประเด็นนั้นคือจุดเปลี่ยนสำคัญเลยครับ เพราะมันเกี่ยวพันโดยตรงกับขุมทรัพย์พลังงานใต้ทะเลที่มูลค่ามหาศาลมาก แล้วก็เป็นความขัดแย้งที่ อืมคาราคาซังกันมาหลายสิบปีแล้วระหว่างไทยกับกัมพูชา
ใช่เลยค่ะ ข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ก็มาจากหลายแหล่งมาก ทั้งรายงานข่าว การปราศัย บทวิเคราะห์เชิงยุทธศาสตร์จากกองทัพ แล้วก็มีข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับข้อพิพาททางทะเลโดยเฉพาะเลย เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า จุดแรกที่น่าสนใจคือเรื่องการสร้างความเชื่อมั่นนี่แหละค่ะ คือเขาไม่ได้มาแค่คำพูด แต่เปิดตัว Dream Team เศรษฐกิจมาเลย
ใช่ครับ เป็นยุทธศาสตร์ที่ฉลาดนะ ในการบอกว่าเรามีคนพร้อมทำงาน แล้วก็วางตัวบุคคลในตำแหน่งสำคัญสำคัญที่มันเชื่อมโยงกันหมดเลยด้วย
ดิฉันเห็นรายชื่อแล้วน่าสนใจมาก คุณศรีหศักดิ์ภูเก็ตเก้าที่จะมาเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีต่างประเทศเลย ท่านนี้คือสายตรงจากกระทรวงการต่างประเทศประสบการณ์โชคโชนจริง
แล้วก็มีคุณเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศเป็นรองนายกควบรัฐมนตรีคลัง อันนี้ก็คุมเส้นเลือดใหญ่ของประเทศเลย ส่วนอีกท่านก็คือคุณศุภจีสุธรรมพันธ์ เป็นรองนายกควบรัฐมนตรีพาณิชย์ ซึ่งก็จะดูแลเรื่องปากท้องการค้าขายโดยตรง
ๆ อ๋อ
การจัดทีมแบบนี้มันคือการส่งสัญญาณว่ากระทรวงเศรษฐกิจหลักๆ อย่างคลัง พาณิชย์ แล้วก็ต่างประเทศ จะทำงานสอดประสานกันเป็นเนื้อเดียว เหมือนเป็นเฟืองจักรที่หมุนไปพร้อมกัน ไม่ใช่ต่างคนต่างทำ
พอมีทีมที่ดูพร้อมทำงานแบบนี้แล้ว แผนงานที่เขาชูขึ้นมาเป็นแกนหลักนี่มีอะไรบ้างคะ
เขาวางยุทธศาสตร์ไว้ สี่ แกนหลักนะ คือมีเศรษฐกิจความมั่นคง การรับมือภัยพิบัติ แล้วก็คุณภาพชีวิตประชาชน แต่หัวใจที่ดูจะเน้นที่สุดก็น่าจะเป็นแกนเศรษฐกิจนี่แหละครับ ที่ใช้ keyword ว่า plus
อ่า เห็นผ่านๆเหมือนกันค่ะ มี เท็น plus Trade plus Thai plus เป้าหมายใหญ่คือเพิ่มรายได้ เพิ่มโอกาส แล้วก็มีเป้าที่ใหญ่มาก คือการผลักดันให้ไทยเข้าเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี
ใช่เลย ตรง โอ อี ซี ดี นี่แหละครับ ที่บอกอะไรเราได้เยอะมาก คือนโยบาย plus ที่เขาพูดถึง มันไม่ใช่แค่การกระตุ้นเศรษฐกิจระยะสั้น แต่มันคือการส่งสัญญาณว่าจะยกระดับโครงสร้างเศรษฐกิจทั้งระบบเลย โดยเฉพาะการพุ่งเป้าไปที่อุตสาหกรรม New S Curve อย่างพวกพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้าหรือ อี วี แล้วก็เทคโนโลยี เอ ไอ
ก็คือการเป็นสมาชิก โอ อี ซี ดี ไม่ใช่แค่เรื่องของเกียรติยศ แต่เป็นเหมือนการบังคับอัปเกรดประเทศไปในตัว
ถูกต้องเลยครับ ใช้คำว่าบังคับอัปเกรดนี่เห็นภาพมาก เพราะมันหมายถึงประเทศไทยต้องยกระดับมาตรฐานตัวเองในทุกด้าน ทั้งเศรษฐกิจ การค้า การกำกับดูแล ให้มันทัดเทียมกับกลุ่มประเทศที่พัฒนาแล้ว เพื่อให้เราขยับสถานะจากแค่ผู้ตามกติกา ไปเป็นผู้ร่วมกำหนดกติกาในเวทีโลกได้บ้าง
ซึ่งมันก็ไปสอดรับกับแนวคิดที่เขาพยายามสื่อสารคือการให้เบ็ดไปตกปลา แทนที่จะนำปลาไปแจก เหมือนเป็นการวิจารณ์นโยบายประชานิยมแบบแจกเงินที่มองว่าไม่ยั่งยืน
ใช่ครับ และคุณสุปจีสุธรรมพันธ์ก็ฉายภาพให้เห็นความเร่งด่วนของสถานการณ์ได้ดีมากนะ เขาใช้คำว่าประเทศไทยกำลังเผชิญมรสุมรอบด้าน ทั้งจากภูมิรัฐศาสตร์โลกที่ขัดแย้ง แล้วก็ปัญหาเชิงโครงสร้างของการส่งออกของไทยเอง ที่มันกระจุกตัวสูงเกินไป
กระจุกตัวนี้ขยายความหน่อยได้ไหมคะว่าเป็นยังไง
มันกระจุกตัวสองชั้นเลยครับ ชั้นแรกคือตลาดส่งออก คือเราพึ่งพาแค่ตลาดสหรัฐกับจีน รวมกันก็ปาเข้าไปหนึ่งในสามของการส่งออกทั้งหมดแล้ว พอสองประเทศนี้มีปัญหาเศรษฐกิจเราก็สะเทือนหนักเลย
อือหือ
ชั้นที่ สอง คือกระจุกตัวในแง่ของผู้ประกอบการ คือผู้ส่งออกรายใหญ่แค่ประมาณ เจ็ดพัน ราย ครองสัดส่วนการส่งออกถึง แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โห
ในขณะที่ เอส เอ็ม อี อีกกว่า สองหมื่น ราย มีสัดส่วนในเค้กก้อนนี้แค่ สิบหกเปอร์เซ็นต์เอง มันเป็นโครงสร้างที่เปราะบางและเสี่ยงมากครับ
โอ้โห พอเห็นตัวเลขแล้วชัดเลยค่ะ ทีนี้พอเราพูดถึงการยกระดับประเทศให้เป็นผู้ร่วมกำหนดกติกา มันก็ยิ่งทำให้คำประกาศเรื่อง เอ็ม โอ ยู สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ น่าสนใจขึ้นไปอีก เพราะนั่นคือการประกาศล้มกระดานกติกาเดิมกับเพื่อนบ้านเลย คำถามคือ พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลหรือ โอ ซี เอ ที่เป็นศูนย์กลางของเรื่องนี้ มันคืออะไรและสำคัญขนาดไหนกันแน่คะ
ครับ โอ ซี เอ หรือ Overlapping Claims Area เนี่ย คือพื้นที่ในอ่าวไทยขนาดประมาณสัก ยี่สิบหกพัน ตารางกิโลเมตร
ก็ใหญ่เหมือนกันนะคะ
ใหญ่มากครับที่ทั้งไทยและกัมพูชาต่างก็ลากเส้นเขตไหล่ทวีปของตัวเองแล้วมันมาทับกัน ส่วนความสำคัญของมันก็คือเอ่อมันเป็นแหล่งที่คาดว่าจะมีก๊าซธรรมชาติกับน้ำมันดิบอยู่มหาศาลเลย
คำว่า มหาศาลนี่ประมาณเท่าไหร่คะ ดิฉันเห็นตัวเลขประเมินนี่แกว่งมากเลย
ใช่ครับ ตัวเลขแตกต่างกันไปตามแหล่งข้อมูลเลย ถ้าเป็นฝั่งธุรกิจพลังงานเขาจะประเมินแบบระมัดระวังหน่อย ก็อาจจะอยู่ที่ประมาณ ห้า ล้านล้านบาท
ห้าล้านล้านก็เยอะมากแล้วนะคะ
เยอะมากครับ แต่ถ้าแต่ถ้าไปดูบทวิเคราะห์ด้านความมั่นคงที่มองศักยภาพสูงสุดนะ ตัวเลขอาจจะพุ่งไปได้ถึง ยี่สิบ ล้านล้านบาทเลยทีเดียว
ยี่สิบ ล้านล้านบาท เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะ นั่นมันมากกว่างบประมาณแผ่นดินเราหลายปีซ้อนเลยนะ มันเป็นตัวเลขที่แทบจะเปลี่ยนเกมของประเทศได้เลย
ถูกต้องครับ ไม่ว่าจะตัวเลขไหนมันก็คือขุมทรัพย์ขนาดมหึมา และที่สำคัญกว่านั้นคือมันจำเป็นต่อความมั่นคงทางพลังงานของไทยอย่างยิ่งยวด เพราะตอนนี้แหล่งก๊าซในอ่าวไทยที่เราเคยพึ่งพาตัวเองได้เป็นหลัก มันกำลังจะหมดลงเรื่อย
อ๋อ
ๆ ทำให้เราต้องนำเข้าก๊าซธรรมชาติเหลวหรือ แอล เอ็น จี จากต่างประเทศมากขึ้น ซึ่งราคามันทั้งแพงและผันผวนมาก ภาระทั้งหมดนั่น สุดท้ายมันก็สะท้อนออกมาในบิลค่าไฟที่เราทุกคนต้องจ่ายกันทุกเดือน
ฟังแล้วก็ยิ่งรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใกล้ตัวมากเลยค่ะ แล้วจุดเริ่มต้นของข้อพิพาทนี้มันมาจากไหน ทำไมเส้นเขตแดนของเราถึงไปทับซ้อนกันได้อะ
ต้องย้อนไปไกลหน่อยครับ ช่วงปี สองพันห้าร้อยสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยสิบหก ตอนนั้นทั้งสองประเทศต่างคนต่างประกาศเขตไหล่ทวีปของตัวเองฝ่ายเดียว ปัญหามันเกิดตรงที่เส้นที่กัมพูชาลากในปี สองพันห้าร้อยสิบห้า เนี่ย มันลากตัดเฉือนแผ่นดินของเกาะกูด ซึ่งเป็นของไทยเลย
อ้าว
นี่คือจุดที่ฝ่ายไทยยอมรับไม่ได้เด็ดขาด และเป็นปมปัญหาที่ใหญ่ที่สุดมาจนถึงทุกวันนี้ครับ
พอเกิดปัญหาทับซ้อนก็เลยต้องมาหาทางออกร่วมกัน จนมาถึงการลงนามใน เอ็ม โอ ยู ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ซึ่งตอนนี้กลายเป็นจำเลยไปแล้ว อยากให้ช่วยเจาะลึกหน่อยค่ะว่า หัวใจของเอกสารฉบับนี้จริง ๆ แล้วมันคืออะไร
สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจให้ตรงกัน และสำคัญมากคือ เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ เป็นแค่กรอบการเจรจานะครับ
ค่ะ
ไม่ใช่สัญญาที่ทำให้เราเสียดินแดน หลายคนพอได้ยินเรื่องนี้จะนึกถึงภาพจำจากคดีปราสาทพระวิหารแล้วกังวล แต่ในเอกสารฉบับนี้ไม่ได้ทำให้ไทยเสียเกาะกูดแม้แต่นิ้วเดียว มันเป็นแค่การตกลงกันว่าจะนั่งโต๊ะคุยกันด้วยหลักการอะไรบ้าง
แล้วหลักการที่ว่านั้นเขาวางแนวทางไว้อย่างไรคะ
เขาแบ่งพื้นที่เจรจาออกเป็นสองส่วน โดยใช้เส้นละติจูดที่ สิบเอ็ด องศาเหนือเป็นเกณฑ์
อือฮึ
พื้นที่ตอนบนที่อยู่เหนือเส้นขึ้นไป ซึ่งเป็นโซนที่มีประเด็นอ่อนไหวเรื่องเกาะกูดอยู่ด้วย ให้ทั้งสองฝ่ายเจรจาเพื่อแบ่งเขตทางทะเลให้ชัดเจน ส่วนพื้นที่ตอนล่างที่อยู่ใต้เส้นนี้ลงมา ซึ่งเป็นพื้นที่ส่วนใหญ่และเชื่อว่ามีแหล่งพลังงานเยอะ ให้เจรจาเพื่อพัฒนาร่วมกันหรือ เจ ดี เอ
อ๋อ เหมือนโมเดลที่เราทำสำเร็จกับมาเลเซีย
ใช่เลยครับ
ฟังดูเผินๆก็เป็นแนวทางที่ดูสมเหตุสมผลดีนี่คะ แยกส่วนที่ต้องขีดเส้นแบ่งเขตให้ชัดเจน กับส่วนที่จะมาร่วมมือกันหาผลประโยชน์ แต่ทำไมมันถึงกลายเป็นปัญหาคาราคาซังมา ยี่สิบ กว่าปีได้ล่ะคะ
เพราะมันมีเงื่อนไขสำคัญข้อหนึ่งซ่อนอยู่ในนั้นครับ เป็นเงื่อนไขที่ตอนแรกอาจจะดูฉลาดนะ แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นกับดักที่ทำให้เราไปไหนไม่ได้เลย เงื่อนไขที่ว่านี้เรียกว่า indivisible package หรือข้อตกลงที่แบ่งแยกไม่ได้
ข้อตกลงที่แบ่งแยกไม่ได้ แปลว่าอะไรคะ
แปลว่าการเจรจาทั้งสองเรื่อง คือการแบ่งเขตพื้นที่ตอนบน กับการพัฒนาร่วมในพื้นที่ตอนล่าง จะต้องทำไปพร้อมกัน และต้องบรรลุข้อตกลงพร้อมกัน
อ๋อ อ
จะเลือกทำอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนไม่ได้เด็ดขาด ต้องไปเป็นแพ็กเกจคู่กันเสมอ
นี่มันเหมือนกับว่าเราพยายามจะใช้ไพ่ต่อรอง แต่สุดท้ายไพ่ใบนั้นกลับมัดมือเราไว้เองเลยนะคะ ไม่น่าเชื่อว่าจะติดกับดักที่ตัวเองอาจจะมีส่วนสร้างขึ้นมา
ใช่เลยครับ ความคิดในตอนนั้นอาจจะมองว่าเราจะใช้ผลประโยชน์มหาศาลจากแหล่งพลังงานในพื้นที่พัฒนาร่วมเนี่ย เป็นตัวเร่งให้กัมพูชายอมรีบเจรจาเรื่องเขตแดนที่อ่อนไหวตรงเกาะกูดให้จบไปพร้อมกัน
ค่ะ
แปลกเจมันพลิกครับ กลายเป็นว่ากัมพูชาก็รู้ว่าเราต้องการพลังงานมากแค่ไหน เขาก็เลยไม่จำเป็นต้องรีบร้อนอะไร กลายเป็นว่าเงื่อนไขเนี้ยแหละครับ ที่ทำให้เราติดหล่มไปต่อไม่ได้ จนการเจรจาทั้งหมดหยุดชะงักมาจนถึงทุกวันนี้
กลายเป็นว่าไพ่เด็ดในมือเรากลายเป็นสิ่งที่พันธนาการตัวเอง นอกจากตัว เอ็ม โอ ยู ที่มีกับดักซ่อนอยู่แล้ว ยังมีอุปสรรคอย่างอื่นอีกไหมคะ ที่ทำให้ปัญหานี้มันซับซ้อนแก้ไม่ตกสักที
มีอีกหลายชั้นเลยครับ ทั้งปัญหาภายในประเทศเราเอง และปัจจัยภายนอกที่เข้ามาเกี่ยวข้อง
เอาเรื่องในบ้านเราก่อนเลยค่ะ มีอะไรบ้าง
อย่างแรกคือความไม่ชัดเจนทางกฎหมาย มีการถกเถียงกันมาตลอดว่า เอ็ม โอ ยู สองพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ เนี่ย ถือเป็นหนังสือสัญญาที่ต้องผ่านความเห็นชอบจากรัฐสภาหรือไม่
อ๋อ
เพราะรัฐบาลไทยมีการเปลี่ยนแปลงหลายครั้ง ซึ่งแต่ละครั้งก็ขยายขอบเขตของสัญญาที่ต้องผ่านรัฐสภาให้กว้างขึ้นเรื่อยๆ พอไม่ชัดเจนแบบนี้ก็ไม่มีรัฐบาลชุดไหนกล้าผลักดันเรื่องนี้อย่างเต็มตัว เพราะเสี่ยงที่จะถูกโจมตีทางการเมืองได้ง่ายมาก
และอีกเรื่องที่น่าจะเป็นกำแพงใหญ่มาก คือกระแสชาตินิยมใช่ไหมคะ เรื่องปราสาทพระวิหารนี่เป็นเหมือนแผลเป็นในความสัมพันธ์เลย พอมีใครพูดเรื่องเขตแดนกับกัมพูชา ภาพนั้นมันลอยขึ้นมาทันที
ถูกต้องครับ ประเด็นเขตแดนกับกัมพูชา มีความอ่อนไหวสูงมากในสังคมไทย คำว่าเสียดินแดนเป็นคำที่ทรงพลัง และปลุกเร้าอารมณ์ได้ง่ายมาก ทำให้การจะขยับเรื่องนี้แม้แต่นิดเดียวเป็นเรื่องที่ยากลำบากอย่างยิ่งสำหรับทุกรัฐบาล
นั่นคือปัจจัยภายในแล้วปัจจัยภายนอกที่ทำให้สมการนี้มันซับซ้อนขึ้นไปอีกล่ะคะ
ปัจจัยภายนอกที่สำคัญที่สุดในยุคนี้คงหนีไม่พ้นบทบาทของจีนครับ
ค่ะ
การที่จีนเข้าไปลงทุนมหาศาลในกัมพูชา โดยเฉพาะโครงการพัฒนาขนาดใหญ่อย่างดาราสโคในจังหวัดเกาะกง และที่สำคัญที่สุดคือการเข้าไปมีบทบาทหลักในการร่วมพัฒนาฐานทัพเรือเรียมให้ทันสมัย
แปลว่าการมีจีนเข้ามาหนุนหลังนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่เป็นการเปลี่ยนสมดุลอำนาจบนโต๊ะเจรจาไปเลย
เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงเลยครับ มันทำให้กัมพูชามีจุดยืนที่แข็งแกร่ง และมีอำนาจต่อรองสูงขึ้นกว่าในอดีตมาก ยังไม่หมดแค่นั้นนะ ฝั่งกัมพูชาเองก็มีข้อจำกัดทางกฎหมายของเขาที่แข็งมากเหมือนกัน
เป็นข้อจำกัดแบบไหนคะ
รัฐธรรมนูญของกัมพูชามาตรา สอง และ ห้าสิบห้า ระบุเรื่องบูรณภาพแห่งดินแดนของเขาไว้อย่างชัดเจน โดยอ้างอิงกับแผนที่ฉบับหนึ่งที่เขายึดถือ และระบุเลยว่าข้อตกลงใดๆที่ไม่สอดคล้องกับแผนที่นั้นจะถือเป็นโมฆะทันที
อือ อืม
มันจึงทำให้จุดยืนเรื่องเขตแดนของกัมพูชากลายเป็นสิ่งที่แทบจะต่อรองไม่ได้เลย หรือที่เรียกว่าเป็นเรื่อง non-negotiable
โอ้โห พอฟังทั้งหมดแล้วภาพมันชัดขึ้นมากเลยว่ามันเป็นปัญหาที่ซับซ้อนและมีหลายชั้นจริง ๆ ทั้งกับดักในข้อตกลงเอง การเมืองในประเทศ กระแสสังคม และยังมีตัวแปรระดับภูมิภาคอย่างจีนเข้ามาอีก เอาล่ะ เรามาสรุปภาพรวมกันอีกทีนะคะ ข้อเสนอของพรรคภูมิใจไทยก็คือการใช้ทีมบริหารมืออาชีพเข้ามาแก้ปัญหา โดยเปลี่ยนเกมใหม่หมดเลย ด้วยจุดยืนที่แข็งกร้าวเรื่องอธิปไตย และประกาศล้มกระดานด้วยการยกเลิก เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สี่ ที่เป็นกรอบเดิมทิ้งไป
ครับ ซึ่งหัวใจของปัญหานี้ก็คือขุมทรัพย์พลังงานมูลค่ามหาศาล ที่ถูกพันธนาการไว้ด้วยกรอบข้อตกลงที่ซับซ้อน ประวัติศาสตร์ที่อ่อนไหว การเมืองภายในที่เต็มไปด้วยความหวาดระแวง และเกมภูมิรัฐศาสตร์โลกที่เปลี่ยนแปลงไป โดยมีจีนเข้ามาเป็นผู้เล่นสำคัญ
ทุกอย่างมันพันกันยุ่งเหยิงไปหมดจริง ๆ
และทั้งหมดนี้ก็นำเรามาสู่ประเด็นชวนคิดทิ้งท้ายครับ ในภาวะที่ความต้องการพลังงานของไทยเป็นเรื่องเร่งด่วนอย่างยิ่ง และภูมิทัศน์ทางภูมิรัฐศาสตร์ก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิงแล้ว คำถามสำคัญก็คือ แนวทางที่แข็งกร้าวโดยยึดอธิปไตยเป็นที่ตั้ง และต้องการล้มกระดานกรอบการเจรจาเดิมทิ้งไปนั้น ยังคงเป็นหนทางที่มีประสิทธิภาพที่สุดอยู่หรือไม่
หรือความเร่งด่วนของสถานการณ์จะบีบให้ทุกฝ่าย ไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนก็ตาม ต้องหันมาพิจารณาหาทางประนีประนอม ในรูปแบบที่ต่างออกไปจากเดิม เพื่อปลดล็อกผลประโยชน์ทางเศรษฐกิจมหาศาลที่อยู่ตรงหน้าให้ได้
นั่นคือคำถามใหญ่ที่ยังคงรอคำตอบอยู่ครับ